วันนี้เราอยู่กับคอมพิวเตอร์เซตในงบ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และเซตคอมตรงนี้มาจาก Neolution Esport หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้อะไรบ้างมาดูกัน ซี พี ยู ใช้เป็น Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อยหก Core สิบสอง thread ใส่กับเมนบอร์ด บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม เค จาก Gigabyte และการ์ดจอที่เราเลือกใช้ผมเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย นะ แรม สอง ตัว สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย และตัวไฟ อาร์ จี บี ปรับได้ผมมีซอฟต์แวร์ปรับได้ เอส เอส ดี เราใช้เป็น เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง กิก จาก Apacer นะครับ Power หกร้อยห้าสิบ วัตต์จาก Neolution เคสสวยๆแบบนี้จาก Neolution Esport ชื่อรุ่นว่าคาเซกระจกใสๆทั้งสองด้านแบบนี้นะผมมาพร้อมพัดลมไฟ อาร์ จี บี ถึง สาม ตัวด้วยกัน ปรับไฟได้แบบนี้เลยนะ มันมีนะผมสีขาวที่หลายๆคนต้องการ สินค้าเป็นของใหม่ทั้งหมดประกันเต็มทุกชิ้นส่วนนะผมหากใครสนใจสามารถสั่งซื้อกับ Neolution Esport ได้ทุกช่องทางเลยผม ทักมาเยอะๆผมเราพร้อมดูแลทุกคนอย่างดี